โครงการต้นกล้าชุมชนคนทุ่งหลวง พลเมืองตื่นรู้อันตรายผลิตภัณฑ์สุขภาพไม่ปลอดภัยบวร.โดยกลไกพชอ.จังหวัดสุโขทัยภายใต้โครงการเครือข่ายชุมชนร่วมใจป้องกันภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.มุ่งหวังเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ยาและการจัดการปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพไม่ปลอดภัยของชุมชนตำบลทุ่งหลวงจึงได้ดำเนินการโดยใช้ความร่วมมือจากหลายภาคส่วนในชุมชนโดยเฉพาะกลไกพชอ.หรือคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอให้ทุกภาคส่วนทุกเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดการกับปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชนโดยเฉพาะที่พบมากคือปัญหาการใช้ยาไม่สมเหตุผลใช้ยาเกินความจำเป็นและยังพบการใช้สารฟอร์มาลีนในอาหารด้วยเหตุนี้บวร.คนทุ่งหลวงจึงอาศัยเครือข่าย 60 ขุนศึก 131 ขุนพลสร้างสรรค์กิจกรรมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนพัฒนาต้นกล้าอย.น้อยในการกระจายความรู้ให้แก่คนในครอบครัวพัฒนาแกนนำผู้ประกอบการร้านค้าในการจำหน่ายยาผลิตภัณฑ์สุขภาพให้ถูกต้องจัดทำ MOU ชุมชนในการไม่ซื้อไม่จำหน่ายผลิตภัณฑ์อันตรายเพื่อให้เกิดธรรมนูญสุขภาพตำบลพัฒนาศักยภาพอสม.เพื่อลงเยี่ยมทุกครัวเรือนให้ความรู้และสำรวจยาผลิตภัณฑ์สุขภาพรวมทั้งจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และคืนข้อมูลให้แก่ชุมชนซึ่งการร่วมมือกันที่เข้มแข็งการดำเนินงานที่เจาะลึกผสานพลังทำให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพผู้นำชุมชนเห็นความสำคัญสานต่อพลังทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งปลอดภัยจากอันตรายของผลิตภัณฑ์สุขภาพผิดกฎหมายจนเป็นตำบลต้นแบบสร้างสุขภาพดีให้แก่ชุมชน